ตอนนี้แกเป็นซุปตาแล้วนะ ต่อไปก็เสียลุค
ซุปตาก็คนเหมือนพวกเราอ่ะ จะมามีสิทธิพิเศษได้ไง ถ้าไม่พอใจจะเล่นน่ะออกไปดีกว่า เราเล่นกันเองได้
เฮ้ย นั่นประโยคฉันเว้ย ฉันเป็นตัวหลัก ถ้าไม่มีฉันพวกแกก็ทำอะไรไม่ได้
นี่มันงานโรงเรียน แล้วฉันก็อยากเล่นกับเพื่อนฉัน
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็จะเล่นกับเพื่อนฉัน
คิดอะไรอยู่หรอ
ผมก็คิดหาวิธีที่จะทำให้คีตะ กลับมาเล่นดนตรีกับน้ำขิงให้ได้นะสิ
ถ้าแพรวทำได้ มังกรจะเปลี่ยนใจมาชอบแพรวไหม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นแบบครูฟังเสียงดนตรีที่เขาซ้อมมาอยู่เนี่ยมันฟังดูแล้วมันแบบมันแปลก
ๆ ไม่มีอะไรหรอกครับอาจารย์ แค่อีกไม่นานเนี่ยวงล่มแน่นอน
โถเรื่องเล็ก
ฮะ แพรวใช่ไหม ที่เป็นคนคอยตามแกล้งน้ำขิง